ติ๊ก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 
ให้กันที่ทำให้ฉันรัก
โอ้ ลาฟี่
ให้กันที่มาอ่ยู่ในความ
ลาฟี
พี่
ไม่นะ
ฝัน
โดนไปแล้ว ใช่พี่โดนไปแล้วสวัสดีเลย
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ my god
ไอ้นะ จะไม่มีใครมาหาเขาจริงเหรอ
คืออยากไปนะ คือก็อยากไปแหละ
ขออีกคนนึงแล้วกันนะ
โคนะโคนะ
เดี๋ยวไวมาก
เอ้ยไวเกินไปแล้วเฮ้ย ใจเย็นๆก่อนพี่น้องครับ
ไวไปแล้ว
โคนะเธอหาหลุมรอไว้เลยนะ
ไอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เลลินตัวเอะอะเขา
อย่าพูดคำนั้นออกมาลาฟี่ ทำไมมิวโหดจังอ่ะ
ไม่โหด
โคนะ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 หนีไปโคนะหนีไปโคนะหนีไป
อาจารย์แดดีไปไหน
หนีไปทางไหนก็เหอะอ้าวเอาเอาสิ Help me
อาจารย์ดีไปไหน
Help me ไม่รู้
ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
ไม่รู้ว่าไปไหนแต่อยากไปสักที่หนึ่งแต่ไม่มีที่ไป ทำไมกันนะ วิ่งต่อไป เอาสิ เอาเหอะเอา
No ไม่เจอไม่เจอเลยทั้งสิ้นเจอแต่ผีนะตอนนี้
โอ้โห โอ้นะ
ไม่เจอ แมวไทย อย่าเพิ่งใจเย็นๆคุยกันก่อน
เรารักกันยังไงล่ะคนนะ
อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้เลยคนนะ
อย่า
น่ากลัวมากเลยท่าน
อย่าเพิ่ง
ท่าน ท่านมิวผู้ยิ่งใหญ่จะไม่สนใจปล่อยเราสักคนหนึ่งเหรอ
ไม่
อย่าเพิ่ง
ท่านคือผู้มีเมตตา
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ต่อสัตว์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า อย่า อย่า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  อย่า อย่า
หนูกำลังจะคลานไปหา
คนนะ
มาอีกแล้วนะ
เราไปไหนหรอ
คนข้างบน
คนนะ
ยังตามมา
คนนะจ้า
ไม่อยากเล่นด้วย ไอ้นั่นจริงๆกูไม่
ไม่โคนัทต้องรอดโคนัทต้องเจอ
ไม่รอด
เจอ
จะรอดได้ยังไงก่อน
คนใจร้าย
คน ใช่เหรอ
ลุมประนามคนใจร้าย
แต่เขาฆ่าหน้าขนาดนี้ก็
เลลินขอโทษนะปล่อยให้แห้งตุย
เขาเรียกว่ากลายเป็นปุ๋ยให้แผ่นดิน
เดดีดังดีดาดีดังเต้นบดดังลงท่าลงทางเด่นเดดีดังมาเห็น